มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางด้านอาหารกันบ้างนะคะ
ครับ
คือต้องบอกว่าเวลาที่เรามีการพัฒนาเนี่ยมันก็เหมาะสมกับประเทศในบ้านเราด้วย เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรเยอะ
ครับ
การต่อยอดไปในเรื่องของการที่จะสนับสนุนในส่วนอุตสาหกรรมนี้เนี่ยถือว่าต่อยอดได้แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรโดยรวมอีกด้วยนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการสนับสนุนและพัฒนาเนี่ยนะคะ ก็มีการจัดงานอยู่เป็นประจำเลยนะคะ
ครับ
ในงานที่จะแสดงโชว์นวัตกรรมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ยนะคะ โดยด้านของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ค่ะ โดยบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชน ได้ร่วมแสดงนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มคุณภาพระดับโลกในงาน ไทเฟก อนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้ในปนัดดาสตอรี่เช้าวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่กับอุ๋ยปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ โดยบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ จี เอส ร่วมแสดงนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่มคุณภาพระดับโลก ในงานไทเฟกอนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ตอบโจทย์เทรนด์การบริโภคอย่างยั่งยืนในอนาคต ภายใต้แนวคิด Reimagine the Future Food ที่อาคาร Challenger Hall สอง ศูนย์การค้า Impact เมืองทองธานีค่ะ งานแสดงสินค้าอาหารและเครื่องดื่มระดับเอเชีย ไทเฟกอนุกาเอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เป็นประธานเปิดงานพร้อมให้เกียรติเยี่ยมชมบูธ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ภายใต้แนวคิด Reimagine the Future Food ตอบโจทย์การบริโภคอย่างยั่งยืนตามสามเสาหลัก ได้แก่นวัตกรรม Innovation สุขภาพ Wellness และการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและโลก Planet เพื่อก้าวสู่ศูนย์กลางด้านอาหารของโลก โดยมีนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร ซี พี เอฟ พร้อมด้วยนายสุจริตมยลาภ กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชน หรือ ซี พี เอฟ จี เอส ร่วมให้การต้อนรับ โดยในปีนี้บูธ ซี พี เอฟ โดย ซี พี เอฟ จี เอส หนึ่งในผู้นำด้านการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และอาหาร รวมถึงกิจการร้านอาหาร ธุรกิจขนมสัตว์เลี้ยง และเป็นช่องทางให้บริการด้านอาหารแบบครบวงจร ได้นำผลิตภัณฑ์มาจัดแสดงรวม หก โซน ได้แก่ หนึ่ง สินค้านำเข้าและส่งออกจากทั่วทุกมุมโลก สอง เนื้อจากพืช Meat Zero ที่อร่อยอย่างเนื้อสัตว์ สาม กลุ่มอาหารสดจากยูฟาร์ม ไก่เบญจา หมูชีวา รวมทั้งเนื้อไก่ เนื้อหมู ไข่ไก่สด ซี พี Selection สี่ อาหารพร้อมรับประทานหลากหลายเมนู ห้า เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ แบรนด์ Innovines และ หก กลุ่ม Cooking Helper ทั้งซุป ซอส และผงปรุงรส โดย ซี พี เอฟ จี เอส ก็มีความตั้งใจที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุด ให้อาหารแต่ละคำที่รับทานมีคุณค่ามากกว่าอาหารทั่วไป พร้อมทั้งดูแลสุขภาพเชิงรุกแก่ประชากรโลก อีกทั้งยังสนับสนุนให้ผู้บริโภคทั่วโลกเข้าถึงอาหารคุณภาพปลอดภัย ควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามปนัดดาสตอรี่ได้ใหม่ทางสถานีข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel นะคะ โดยพิมพ์คำว่า ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อุ๋ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอุ๋ยปนัดดานะครับมาพูดถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่ต้องเฝ้าระวังกันบ้างนะครับช่วงนี้เนี่ยเฝ้าระวังกันที่ไข้เลือดออกนั่นเองนะครับซึ่ง